เดินทางเข้าไปแจ้งความ
แจ้งความเพราะว่าเอ่อวันที่เก้าอะค่ะ คือเขาโพสต์วันที่เก้าในเอ่อ ทวิตเตอร์นะคะ จริงๆแล้วมันมีแบบมาแบบนี้บ่อยมาก เยอะมาก เยอะถึงขนาดแบบว่าทุกครั้งที่ลูกสาวเปิด
ค่ะ
อยู่ด้วยกันแล้วเปิดเนี้ยเจอเนี้ยลูกสาวก็บอกว่าแม่ดูสิเนี่ยคนนี้ทำไมก็พูดอย่างนี้อะไรเงี้ย เราฟังแบบนี้จนบ่อยมาก แล้วทุกครั้งเราจะพูดว่าช่างเขากับลูกอะไรอย่างเงี้ย ช่างเขาเหอะอย่าไปสนใจเลยอะไรเงี้ย ปัดผ่านมองผ่านไป ลูกพูดอย่างนี้บ่อยมาก แล้วก็ไม้พี่ดูบ่อยมาก จนกระทั่งแบบ อ่ะอย่างล่าสุดก็มีโทรศัพท์ คือเอ้ยจะเสร็จแล้วอะเออช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
คือเออใช่โทรแบบเออชื่อ คือเบอร์พี่เนี่ย พี่ก็ไม่รู้เขาไปหามาจากไหนเนาะ
อืม
แต่ว่ามันคงหาไม่ยากอะเนาะเบอร์ดาราเนาะ
เออมันมัน
ก็
อืมจริงจริงๆฮุก
มันสามารถบล็อกได้ไหมคะเลยเออ
มันได้ใช่ ทีนี้พี่มีเบอร์เขาด้วย พี่ก็เลยลองให้น้องเขยพี่อะโทรกลับไปวันรุ่งขึ้นอุ้ยพากระโดด
ค่ะ กระโดดพระกระโดด
โทรกลับไปวันรุ่งขึ้น
กระโดด
โทรกลับไปวันรุ่งขึ้น เสร็จแล้วปุ๊บติดอะแต่ไม่รับ
อืม
คือเขาก็ค่อนข้างระวังตัวเนาะ
อืม
วันนั้นก็แบบว่าเหมือนปีแตก แล้วก็มีแบบ ทักไลน์มา ขอซื้อ
อืม
แล้วก็ถามว่าขอขอซื้ออะไรคะ
ซื้ออะไรคะ อืม
ขอโทษนะครับ คือพูดด้วยวาจาที่แบบสุภาพในใน ที่เขาพิมพ์มานะ
ค่ะ
ทุกคำคือมีครับทุกคำเลย
อืม
ขอซื้อกางเกงในที่ใส่อยู่
อืม
อืม หรือที่พี่ใส่แล้วยังไม่ได้ซักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็คนมันโรคจิตเยอะเนาะเดี๋ยวนี้
จริงๆ
อืม
เฮ้ย
เขาส่งข้อความหรือคุกคามเรามานานแค่ไหนคะพี่
โหนานมากอะบ่อยมากเยอะมากอืมแต่พี่แบบพี่เป็นคนที่บอกช่างมันเถอะช่างมันเถอะเนี่ยจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยอยู่กับลูกสาวลูกสาวแบบ
ประมาณเป็นปีๆอืม
พูดแล้วแบบน้ำตาคลอแบบแม่หนูทนไม่ได้นะสำหรับคนนี้แบบมันแรงเกินไปอะไรเงี้ยถ้าเอ่ยชื่อเฉพาะส้มเช้งอยากจะแบบเอ่อ
อืม
yes no okay อะไรเงี้ยกับส้มเช้งส้มโอเคส้มเช้งอะไรก็ได้แต่นี่คือเอารูปเราขึ้นเลยกลางรูปแล้วห้าหกรูปเลยอย่างเงี้ย
เออ เออ ค่ะ
แล้วก็คืออยากทุกทุกท่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเยอะมากอะไรเงี้ย
อันนี้รายเดียวเลยไหมคะพี่ส้มรายเดียวเลยไหมคะหรือจะมีหลายคนหรือคนนี้หนักสุด
คะ พอมีหนึ่งหนึ่งคนคนนี้หนักสุดคนนี้คือเป็นถ้าเปรียบเทียบก็เป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวจั่วขึ้นมาว่าอยาก
อืม เออ
yes คนนี้เอออีกคนก็แบบด้วยด้วยเอาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบว่าที่แบบว่ามาตอบอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนก็ใช้แบบหน้าจัดนะหน้ากินนะอย่างเงี้ยเราก็โอเคคำว่าส้มเช้งน่ากินน่าจัดไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้คำว่าหน้าเออแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงก็มีสองคน
เออ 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 อืม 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 เออ ทำไมถึงปล่อยถึงปล่อยมาเป็นระยะเวลานานขนาดนี้
นาน
คือล่าสุดเนี่ยพี่แบบไม่ปล่อยแล้วพี่เขาลงวันที่เก้าลูกสาวเปิดเจอที่นอนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดมาเจอวันที่สิบ
อืม อืม ครับ
วันที่สิบเอ็ดพี่ก็ไปแจ้งความเลย
อืมอันนี้ตั้งใจจะเอาผิดเขาแบบขนาดไหน
อืม
คือใช่พี่อยาก
ยังไงบ้าง
อืม
เอาถึงที่สุดเลยแล้วพี่เปิดเข้าไปดูลูกสาวเปิดรายละเอียดให้ดูเนี่ยคือมันมีดาราหลายคนที่โดนอ่ะ
อืม
จ้ะ
อืม
พี่ก็คิดว่าเขาอาจจะรู้แล้วก็แอบอาจจะเหมือนพี่เมื่อก่อนเนี่ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของพี่เหมือนมันสุดแล้วมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอออันนี้ตั้งใจจะเอาโฉมหน้าเขาออกมาเลยไหมคะถ้าทำได้ ให้ให้สังคมรับรู้ไปเลย
ใช่พี่อยากพี่อยากให้เห็นแบบนั้นเลยอ่ะ
อืม
อยากได้เป็นต้นแบบคือคุณจะได้ไม่ไปคุกคามคนอื่นศิลปะศิลปินดาราท่านอื่นที่เป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยคือเพศแม่นะคุณไม่ควรจะใช้คำพูดแบบนี้ถ้าคุณอยากคุณต้องการคุณก็ไปหาเมียคุณสิคุณไปซื้อบริการเอาสิ
อืม อืม อืม
ทำไมไม่ใช่เอาเรามาเป็นที่ตั้งแล้วเราแก่ป่านนี้แล้วอ่ะเราเป็นแม่คนลูกเราเป็นสาวแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
คุณมาพูดแบบท่านู้นท่านี้กับเรามันไม่มันไม่ดีเลยอ่ะ
ได้เข้าไปดูข้อมูลคำประวัติเขาไหมคะว่าเขาจริงๆเขาเป็นยังไง
มีหนึ่งคนที่ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะพี่ไปที่เอ่อผู้บัญชาการมาไปหาพี่แจงนะ
อืม ค่ะ
ท่านกรชัยกรชัย
ไม่เป็นไร
คล้ายคลึงนะเอาโอเคผู้บัญชาการแล้วกันเข้าไปหาท่านชื่อว่าพี่แจงเขาก็เลยให้รองอะค่ะดูแลตรงนี้ก็เปิดมามีหนึ่งคนที่มีชื่อนามสกุลจริงพอคลิกข้อมูลเข้าไปเพื่อมันเด้งมาสี่คน
อ่า อืม
อืม
ชื่อเหมือนกันนามสกุลเหมือนกันแต่อีกคนหนึ่งอะคืออายุเจ็ดสิบเก้ากับเจ็ดสิบแปด
อืม
อีกสองคนคือสี่สิบสามกับสี่สิบเอ็ด
อืม
อันนี้คือสี่คนที่มา
อ่า
สี่คนก็เลยน่าจะเป็นวิเคราะห์ตอนนี้สองคนเขาก็ดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็กำลัง
อืม
หาข้อมูล
เขามีประวัติเคยทำไหมคะ
ที่ เท่าที่เช็ค
คือตอนนี้มันยังพูดอะไรไม่ได้มันต้องแบบรอรอเข้าไปก่อนตอนนี้ก็คือทั้งสนที่นนทบุรีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เอ่อผู้บัญชาการ ไซเบอร์อ่า
ค่ะ
อ่า
ที่เขาดูแลตรงนี้
สี่สี่คนที่เจอนี่เป็นหัวหน้าไหมครับยังไม่ตัวหัวหน้า
อันนี้ของพี่
หัวหน้านี่ยากมากหัวหน้าเนี่ยคือ
ยังไม่เจอ
account เขาเนี่ยคือเป็นตัวแบบเอ่อภาษาต่างดาวอ่ะ
<laughs> จ้ะ
อืม
เออแต่พอได้คุยกับตำรวจตำรวจว่าถึงจะเป็นภาษาต่างดาวอย่างก็ช่างพี่ตัว account ตัวนี้ก่อนที่เขาจะลง
เออ อืม
account ปลอมเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
account ตัวจริงเพื่อเพื่อเข้ามาเล่นใน
อืม
อ่า
ในตัวนี้อะค่ะ
อืม
เออ
ทางพี่ส้มเชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นเป็นแบบความสุขส่วนตัวแต่เป็นกระบวนการอย่างเงี้ยเหรอคะ
พี่ว่าเป็นกระบวนการคืออารมณ์แบบนี้ที่ได้คุยกับตำรวจเขาบอกว่าคนนี้น่าจะแบบว่าดึงกลุ่มผู้ชาย
อืม
วัยฉกรรจ์
อืม
ผู้ชายที่แบบสไตล์เขาเออแบบนี้เข้ามาใน
อืม
ในกลุ่มเขาแล้วเขาอาจจะมีการขายสินค้า
อืม อืม
อาจจะมีบอกมีภาพหลุดดารามีอะไรอะไรแบบนี้ซึ่งเกี่ยวกับ
อืมเป็นธุรกิจ
เอ่อรายได้ธุรกิจราย
อืม
อย่างการเข้ามาขอซื้อแบบชุดชั้นในเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีการเสนอราคาเข้ามาไหมคะ
ได้อะไรอย่างนี้มากกว่า เท่าไหร่ก็ซื้อครับพี่
อื
อืม
ม
วันนั้นพี่อยู่กับนุ้ยด้วย
อืม
อืม
อันนี้คือปีที่แล้ว
อืม
พี่ก็นั่งเล่านั่งเล่ากับนุ้ยเนี่ยบอกนุ้ยดูสิเดี๋ยวดูเนี่ยมันไลน์มาขอ
อืม
พี่แต่ว่าคำพูดเขาสุภาพนะ
อืม
แต่ว่าสุภาพของเขาคือแบบถ้าตัวที่พี่ใส่พี่ขายไหมครับเท่าไหร่ก็ได้ครับ
อืม
อ่
อืมมัน
อันนี้พี่ส้มแจ้ง
า
คุกคาม
ความไปกี่คนคะ
พี่ไม่พี่ไม่แจ้งความพี่แจ้งความอันนี้อันเดียวพี่แจ้งความคือเฮด
อ๋อ อือ
อืม
อ่าไอคนที่ลงคนแรก
ฮะ
อืม
แล้วก็ก็คือ
หมิ่นประมาท
หมิ่นประมาท
อืม
อืม
แล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์
อะไร
อืม
แล้วคุกคามอารมณ์
อืม
อ่าอ่า
คือพี่จะพูดไงดีอะ
อ่า
อืม
มันเป็นคำที่ไม่สามารถจะพูดได้เลยอะ
อ่า
คือมันหยาบมากอะ
พี่ส้มต้องการเรียกร้องเป็นเงินเท่านั้น
พี่อยากได้เป็นเงิน
อืม
อืม
แล้วเงินพี่ทุกบาททุกสตางค์พี่จะให้องค์กรที่พี่คิดไปในหัวมารับไปเพราะ
อืม
อืม
เงินจากคนปากหมาพี่ไม่เอาอยู่แล้ว
อ่
ช็อกไหมคะที่คนทำอายุแบบเจ็ดสิบกว่าแล้วว่า
เออ
พี่คิดว่าคนที่เจ็ดสิบกว่าไม่น่าใช่แต่ก็แอบขำอยู่นะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ตกลงไอ้ตัวเฮดนั่นคือเจ็ดสิบเก้าด้วยโอ้ตายปูปูคุณปู่ยังไม่สิ้นสุดอีกเหรอ
เออ
อ่า
ก็รอรอลุ้นกันรอ
อืม
อ่า
ลุ้นอะว่า
จริงๆตัวเราเองไม่เป็นไรแต่พอลูกสาวเราเห็นแล้วมันกระทบกระเทือนความ
ตอนนี้ มันกระเทือนเลย
ใช่ลูกลูกเรานี่แหละลูกนะแม่ก็คิดคิดดูลูกพูดลูกพูดก่อนเลยบอกแม่แม่ห้ามพูดว่าช่างมันนะ
รู้สึกเขายังไงบ้าง
อืม
ช่างเขาเหอะปล่อยก็เถอะอะไรวะลูกมันต้องมีอะไรแรงแล้วล่ะแม่ดูแม่ดู
เออ
พอเราอ่านปุ๊บไอ้คำว่าช่างมันช่างเขาเหอะแม่แจ้งความแจ้งความนี่แหละหนูอยากให้แม่ทำแบบนี้แหละ
อืม
อืม
ไม่งั้นนะคือถ้าแม่ไม่ทำอ่ะมันก็จะทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆ
อืม
แม่ต้องทำเป็นตัวอย่าง
พอ
เพราะว่าที่หนูเข้าไปดูเนี่ยมันมีหลายคนมากโอ้โหเยอะมากคือศิลปินดาราเยอะมากๆเลยแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่เห็นอาจจะยังไม่รู้หรืออาจบางคนอาจจะรู้ก็เหมือนพี่เมื่อก่อนนี่เลยว่าช่างเถอะอะไรเงี้ย
อืม เราเราเคยโต้ตอบแบบเชิงตำหนิหรือว่าแบบสวนอะไรกลับเข้าไปไหม
ไม่ ไม่เลยไม่
ช่างมันเหมือนเมื่อ
อืม
เคยเลยแม้
ก่อนเลย
อืม
กระทั่งคนที่โทรมาเออ no oh no พี่ยังพี่ยังเออโอเคอ่ะเฉย
ไอ้ไอ้คนที่โทรมากับคนที่ไปแจ้งความนี่คนเดียวกันไหมคะ
ๆพี่ว่าน่าจะ ไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
อืม
เนาะแต่
อืม
เออ
เป็นแนวนี้ก็มีมาเรื่อยๆ
ถ้าวิเคราะห์อาจจะคนละคนหรือว่า
อืม
คนคนเดียวกันหรือเปล่า
นอก
แต่
ไม่รู้
นอกจากข้อ
ว่าเราไม่ได้แจ้งความคนที่โทรเข้ามา sex phone
ไม่ค่ะพี่ก็ลองให้น้องเขยโทรกลับไป
อืม อืม
อืม
เขาก็ไม่รับพี่ก็เลยบล็อกเบอร์นั้นไปเลย
นอกจากข้อความเขามีส่งคลิปหรือว่าอะไรมาภาพอะไรมายั่วยุเราไหมครับพี่ส้ม
อืม
โอ้ย
อืม
เยอะมากก่อนหน้านี้คือเยอะมาก
อืม
คือ add เข้ามาในเฟซ คืออยากสวัสดีครับอยากเป็นเพื่อนนะคะพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันส่งรูปแบบจะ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 แบบนั้นเลย
เออ ค่ะ
คือมันแบบรับรับมาจนแบบว่าพี่รับไม่ไหวแล้วไงพี่บอกคุยกูแก่ขนาดนี้มึงยังเห็นกูแล้วมีอารมณ์อีกเหรอ เราก็เลยแบบว่าเออเต็มที่แล้วมันสุดแล้วก็เลยเอาเอาสักทีหนึ่ง
พอมีข่าวว่าพี่ส้มแจ้งความไปเขาได้มีติดต่อมาอีกไหมคะ
พี่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าพี่พยายามปิดข่าวคือเรื่องเรื่องพี่ไปสอนอพี่ก็ไปเงียบๆกับลูกสาว
อืมเออ
แล้วพี่ก็มองคือไม่ให้มีนักข่าวเสร็จแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยที่สอนอนนทบุรีเนี่ยเขาบอกว่าให้พี่เข้าไปสอบปากคำนัดพี่บ่ายสองพี่ก็โทรแจ้งเขาว่าพี่ตอนนี้คือติดธุระอยู่พี่อยู่ที่อีกที่หนึ่ง
อืม อืม
อืม
พี่บอกพี่จะถึงบ่ายสองครึ่งพี่ไปถึงที่นั่นน่ะบ่ายสองสามสิบห้านาที
อืม
ไม่มีใครเงียบเลยพี่กำลังเดินเข้าสอนอนักข่าวกรูเข้ามาเลยถ่ายรูปเอ้า เอ้าทำไมอ่ะ
เออ
เขาไปแจ้งเขาไปบอกแล้วเนี่ยพี่ก็ให้ปากคำแล้วก็บอกนักข่าวบอกว่าขอร้องนะว่ายังไม่อยากให้เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่งมันจะเสียรูปคดีด้วย
ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็ตำรวจบอกว่าถ้าเขาปิดไปปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างจะหายาก
ในการสืบ
อืม
ก็เลยว่ายังไม่อยากให้ปิด
แล้วตอน
อืม
ยังไม่อยากให้เปิดว่าเป็นข่าว
แล้วหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ให้ความมั่นใจยังไงในการตามตัวตามตัว
ก็เขาก็เต็มที่พี่คิดว่าคงจะเร็วๆนี้วันสองวันน่าจะรู้เรื่องแล้วอะค่ะ
อืม อ่าคนร้ายต้องเตรียมตังค์สักเท่าไหร่ดีคะ
อืม
เออเดี๋ยวไปไปนอนคิดก่อนว่าสักเท่า
ไปดีก่อน
อ่
ไหร่ดี
ไปดีก่อน
อ่า
แต่ว่าจงภูมิใจนะ
า
เออ
คุณผู้ร้ายเขาก็จะมองสองแง่นะคือได้แบบว่าเออในมโนเขา featuring กับส้มเช้งแล้วก็เขาได้ทำบุญด้วย
อ่า
อ่า
เออ
เจ็ดต้องเจ็ดหลักไหมครับพี่ส้มเข้าเจ็ดหลักเลย
เยอะเลย เยอะเยอะเลยไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
อ่า
อืมเพราะว่าราคาพี่คงไม่ถึงขนาดนั้นนะ
โอ้ยคนละ
อ่า อยากอยากอยากฝากอะไรถึงเขาไหมคะเผื่อเขาดูอยู่ตอนนี้
<laughs>
อืม
ก็ไม่สมควรทำนะคะ คุณต้องคิดว่าคือหนึ่งผู้หญิงก็คือเพศแม่คุณ
อืม
แล้วผู้หญิงเนี่ยคืออ่ะเปรียบเทียบดารา ดาราไม่สนามหญ้าหน้าบ้านคุณนะที่เดินมาถุยเดินมาขากสามารถแบบพูดกันหยาบๆคือ
อืม
จึ๊ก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 ทิ้งน้ำเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ
อืม
อืม
มันมันทุเรศ
อืม
ฉะนั้นส้มอยากทำตรงนี้เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบ คุณจะได้ไม่กล้าไปทำกับใครแล้ว
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ